สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคาบนี้นะครับก็เป็นคาบวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนเปิดหนังแบบฝึกหัดนะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป.6 นะครับ ไปที่หน้า 55 เราวันนี้นะครับเราจะทำกิจกรรมที่ 3.2 แรงดึงดูดและแรงผลักทางไฟฟ้านะครับสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อที่ 1 อธิบายการเกิด และผลของแรงไฟฟ้าซึ่งเกิดจากวัตถุที่ผ่านการขัดถูได้ข้อที่ 2 ปฏิบัติกิจกรรมแรงดึงดูดและแรงผลักทางไฟฟ้าอย่างร่วมพลังด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจข้อที่ 3 บ่งชี้ตัวแปรต่างๆตั้งสมมติฐานและสรุปผลการทดลองได้ข้อที่ 4 มีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป ชมวิดีโอนะครับอธิบายวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกของเราเนี่ยที่ต้องมีก็คือผ้าสักหลาดนะครับ ผ้าสักหลาดแบบนี้ลูกโป่ง2ใบ หลอด2อัน เข็ม แล้วก็ขวดน้ำแล้วก็มีดินน้ำมันอยู่ข้างบนนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ชมวิดีโอวัสดุอุปกรณ์แล้วนะครับให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า 57 นะครับเราจะมาทำคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนนะครับ ข้อที่ 1 คำถามสำคัญในการทดลองคืออะไรนะครับคำถามสำคัญในการทดลองก็คือแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ ข้อที่ 2 การทดลองนี้จัดอะไรให้เหมือนกันนะครับ ก็คือผ้าแห้งหรือผ้าสักหลาดที่เหมือนกันนะครับต่อไปข้อที่ 3 การทดลองนี้จัดให้อะไรที่แตกต่างกันก็คือชนิดของวัตถุนะครับได้แก่หลอดพลาสติก ลูกโป่งนะครับ ข้อที่ 4 การทดลองนี้ต้องการติดตามสังเกตอะไร ก็คือลักษณะของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับไปชมวิดีโอทดลองนะครับ ขั้นแรกเนี่ย เราจะทดลองกับหลอดก่อนนะครับ เราจะถูหลอดหลอดแรกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเจาะนะครับเจาะบริเวณตรงกลางของหลอด เจาะแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะครับจากนั้น นะครับเราก็ นำหลอดมาเสียบบนนี้นะครับแล้วก็ลองทดสอบดู เป็นไงครับ เมื่อเรามีการนำผ้าสักหลาดเนี่ยไปถูกับหลอดนะครับมันจะเกิดการ ถ่ายโอนประจุนะครับถ่ายโอนประจุแล้ว มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้น ซึ่งไฟฟ้าสถิตเนี่ยเมื่อ เรานำวัตถุที่เป็นกลางก็คือนิ้วมือของเรานะครับ ไปจ่อกับหลอดที่เราได้ถูนะครับ ที่เราทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วเนี่ย มันจะดูด ดูนะ นี่นะครับเห็นไหมมันตามนิ้วครูเลยครับ มันดูดตามนิ้วครูเลย นะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราจะทำการทดลองนะครับ หลอดกับหลอดก่อนนะครับ เอาหลอด2อันเนี่ยมาถูกับผ้าสักหลาดเหมือนเดิมเลยนักเรียน แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์นะครับ โอเค น่าจะได้แล้ว เราก็นำหลอดอีกอันเนี่ยมาจ่อไว้ใกล้ๆนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นไงครับ ดูนะครับ มันผลักกันนะครับ มันผลักกันเห็นไหม ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหม โอเคครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมวิดีโอการทดลองระหว่าง หลอดพลาสติกกับหลอดพลาสติกแล้วนะครับ นักเรียนจะพบว่า วัตถุทั้งสองเนี่ย นะครับ มันเกิดแรงผลักกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราใช้ผ้าสักหลาดนะครับ ผ้าสักหลาด มาถูกับหลอดพลาสติกทั้ง2หลอดเลยนะครับ มันก็บริเวณหลอดเนี่ยมันก็เกิดประจุ แบบเดียวกันทั้ง2หลอด ประจุชนิดเดียวกันเนี่ยเมื่อนำมาใกล้กันนะครับ มันจะเกิดแรงผลัก ครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปชมวิดีโอการทดลองระหว่างหลอดพลาสติกกับลูกโป่งกัน ต่อไปนะครับครูจะลองใช้ผ้าสักหลาดเนี่ยถูกับ ลูกโป่งหลายๆครั้งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับครูก็ถูเลย พอเราถูจนถึงระยะเวลาหนึ่งเราก็ลองมาใช้ลูกโป่งเนี่ยดูดกับเศษกระดาษดูว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ เศษกระดาษเป็นไงครับ เศษกระดาษติดลูกโป่งขึ้นมาแล้วนะครับเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าไฟฟ้าสถิตนะครับปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิต เพราะว่า ผ้าสักหลาดกับลูกโป่งมันมีการเมื่อเราถูกันแล้วนะครับ มันจะมีการถ่ายโอนประจุกันนะ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการทดลองระหว่างหลอดกับลูกโป่งนะครับ โดยให้เรานำหลอดออกมาแล้วก็ถูผ้าสักหลาดนะครับ สักครู่หนึ่ง พอถูเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำมาปักไว้เหมือนเดิม จากนั้นเราก็นำลูกโป่งนะครับ มาจ่อไว้ใกล้ๆนะครับ ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่นักเรียนได้ชมการทดลองนะครับระหว่างหลอดพลาสติกกับลูกโป่งแล้วนะครับ นักเรียนจะพบว่าเมื่อเรานำผ้าสักหลาดไปถูกับหลอดพลาสติกนะครับ แล้วก็ไปถูกับลูกโป่งเนี่ย วัสดุ พอนำมาจ่อใกล้กันมันจะดึงดูดกันใช่ไหมนักเรียน เพราะอะไร เพราะว่า หลอดพลาสติกกับลูกโป่งมันเป็นวัตถุคนละชนิดกันนะครับ ถ้าวัตถุคนละชนิดกันเนี่ย ถูกทำให้เกิดแรง ไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับ มันก็จะ ดูดกัน ซึ่งแตกต่างกับหลอดพลาสติกกับหลอดพลาสติกใช่ไหมในตอนแรก มันเป็นวัตถุชนิดเดียวกันนะครับ มันจะผลักกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปชมภาพการทดลองลูกโป่งกับลูกโป่งดูนะครับ
นะครับเราก็ทำการถูลูกโป่ง2ลูกนะครับ เมื่อเราถูลูกโป่ง2ลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมันมาจ่อกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นไงครับ มันเกิดแรง ดูดหรือแรงผลักครับ มันเกิดแรงผลักกันใช่ไหมนักเรียน เมื่อคุณนำมาจ่อใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ มันผลักกันออกนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าเมื่อเรานำผ้าสักหลาดนะครับ มาถูกับลูกโป่งนะ จะเกิดแรงผลัก
หลังจากที่เราได้ชมนะครับวิดีโอการทดลองลูกโป่งกับลูกโป่งแล้ว นักเรียนจะพบว่า ลูกโป่ง2ใบนี้เนี่ยเมื่อเราถูกับผ้าสักหลาดนะครับ มันจะเกิดไฟฟ้าสถิต แล้วถ้าเรานำลูกโป่ง2ใบเนี่ยมาจ่อใกล้กัน ผลที่ได้ก็คือมันจะ ผลักกันนั่นเองนะครับ เกิดแรงผลักขึ้น เพราะว่าลูกโป่งมันเป็นวัสดุชนิดเดียวกันใช่ไหม วัสดุชนิดเดียวกันมันจะเกิดแรงไฟฟ้า ขออภัยนะมันจะเกิด ประจุไฟฟ้าบริเวณพื้นผิวที่มัน เหมือนกันนั่นเองนะครับ ประจุไฟฟ้าเหมือนกันมันจะผลักกันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากหลอดพลาสติกกับลูกโป่ง หลอดพลาสติกกับลูกโป่งเนี่ยมันเกิดประจุไฟฟ้าที่มันแตกต่างกัน มันก็จะดึงดูดกันนั่นเองนะครับ มาที่คำถามหลังทำกิจกรรม แรงไฟฟ้ามีลักษณะอย่างไร ก็คือเป็นแรงผลักและแรงดูดนะครับ แรงผลัก จะเกิดกับประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ส่วนแรงดูดนะครับ เกิดจากประจุไฟฟ้าเป็นไงครับ ต่างชนิดกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสนะครับ เป็นแรงไม่สัมผัส ต่อไปข้อที่2 วัตถุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน แรงไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร แรงไฟฟ้า ก็จะเป็นแรงดูดหรือแรงผลักนักเรียน แรงผลักนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันไง แรงผลัก ประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันจะเกิดแรงดูดกันนะครับ ข้อที่ 4 สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร เราก็สรุปได้ว่าวัตถุนะครับ เมื่อนำไปขัดถูด้วยผ้าแห้ง จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะครับ วัตถุชนิดเดียวกันเนี่ย จะมีประจุไฟฟ้าเหมือนกัน เมื่อนำมาใกล้กันก็จะเกิดแรงผลัก ส่วนวัตถุต่างชนิดกันนะครับ จะเกิดประจุไฟฟ้าที่มันต่างกัน เมื่อนำมาใกล้กันก็จะเกิดแรงดูดนะครับ โอเคครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยใช่ไหมนักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถนำไปทดลองที่บ้านของนักเรียนนะครับ หาวัสดุอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ มาทดลองดูนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ก็จบการเรียนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ